สบายดีพี่น้อง
เจ็บแขน
สบายดีป้าลุงในลูก
สบายดีจ้าปะลุง
ออกห้องหมอเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาต่ออยู่เฮือนผู้ใดพี่น้อง
เจ็บแขน
เพราะว่า รถพัทวันบ่ได้เอามาแล้วพี่น้องเพราะว่าเครื่องมันน้อยเดียวนี่มีแต่ผมพื้นหนึ่งกับ ลูกสองคนก็เลยได้ขี่รถจักรเมื่อเด้อพี่น้องเด้อ หมอเพิ่นก็ให้ยามาแล้วพี่น้อง
ก็หน้าประผมเด็ก
เพราะผมอยู่บ่รถลูก
อ่า
พุ่นแล้วพี่น้อง ต่ออยู่เฮือนเลยเนาะ เอาใหม่ดูเจ็บเจ็บยังแหน่ ลุง
เจ็บก้นเจ็บแขน
<laughs> เจ็บก้นเจ็บแขนเด้อพี่น้องเด้อเอ้าจักหน่อยก็เซาแล้วลูกอ่ะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่เป็นห่วงลุงเด้อพี่น้องเด้อครอบครัวกาน้าเด้อ แต่ก็ดีขึ้นแล้วเลยพี่น้องเอ้ยสโลม ถุงหนึ่งก็บ่เบิดอะ พอดีเพิ่นดีขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยพอดีเมื่อ รักษาอยู่เฮือนหมดแล้วพี่น้อง
ทงที่สอง บอกว่าเอาก็ได้
ถุงที่สองยังบ่เบิด <laughs> โอเคเนาะพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย สบายใจเสริมเลยเนาะลูกชายข้อย <laughs> เอ้า ส่วนด้านนี้ไข้ในบ่ลุง ดีขึ้นเลยเด้อพี่น้องเด้อ อืมส่วนแม่เพิ่นก็ล้าง นึ่งข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ล้างถ้วยตะอ้วนก็ ก็สิเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วมากับพี่น้องเอ้ย เอ้าสบายดีพ
สบายี่ดีพี่น้อง
น้อง <laughs> คัดหม้อเด้อพี่น้อง คัดก็คัดจนขาวเนาะหม้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ้าวหมอข่อยขาวได้หมอข่อยบ่ทำหอข่อยดำได้
เออ
มีแต่ดำมีแต่กระถางนี่แล้ว
โอเค
เออข่อยคัดขาว
โอเคก็น่าก็สิเกลือไก่ต่อเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเป็ดเกลือไก่ฮดผักผักก็บ่ได้ฮดหวานก็ โอเคเนาะ บ่ได้เสียเงินเด้อพี่น้องเด้อมีแต่เสียเงิน เล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้อง กับยมกับยาก็บ่ได้เสียมีแต่มีเพราะว่าเรามีปึ้มนี่เด้อพี่น้องเพราะว่าเป็น รักษาฟรีนะพี่น้องเพราะว่า เป็นไข้เป็นหนาวเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่เราซื้อเสียเงินซื้อ
หาหกสิบนี่แหละ
เออประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยประมาณร้อยสองร้อยนั่นแหละพี่น้อง คนต่างถิ่นนี่ก็สิเสียหลายพี่น้องเอ้ย คันบ่มีสำมะโนครัวหรือว่า ใบทะเบียนบ้านบ่ เสียหลายนะพี่น้องเพราะว่าเราเป็นคน อยู่กับที่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นคนพื้นฐานนะเว้าง่ายพี่น้องเอ้ยก็บ่เสียหลาย เสียกับอยู่กับกินแล้วก็ดำเงินร้อยสองร้อยแหละพี่น้องเอ้ย โอเคเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ก็สิเกลือไก่ต่อพี่น้องเอ้ย โอ้ย กิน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 เอากินกินนี่ เอากิน อืมกินพี่น้องเอ้ย นี่ก็ สายแล้วเด้พี่น้องเอ้ย สิบย่านนี่ก็ไก่แม่พักเด้อพี่น้อง เบิ่งดูได้ลูกแล้วบ่ ใกล้ละใกล้ละใกล้สิได้ละ โพดพักพี่น้องเอ้ย อืม ต้นมักเล่น ต้นพริก โคตรปลานะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพืชเทิงเนี่ย ปลูกต้นเข่าอยู่ด้วยพี่น้องกับผักบุ้ง นี่ก็ซาไว้ใส่ต้มไก่ นี่ อันนี้ก็แตกยอดแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นขาเด้อพี่น้องเด้อ อืมออกยอดแล้ว ฉีดเอาพี่น้องเอ้ย ฉีดเอา มะกรูด สลัดเฮาได้ก็ ยาน้องลุงเด้อพี่น้องเด้อ ยาน้องลุง
น้ำก็ต้มก่อนแล้วน้ำก็ได้
กิน
ต้มน้ำร้อน
หลังอาหารพี่น้องเลย เช้าแลงอย่างละบ่วงอันนี้เป็น
แล้วกัน
สิเป็นแบบผงพี่น้อง เป็นแบบผงเด้อแหละสมใส่น้ำแล้วก็ หลังอาหารอย่างละบ่วงเนาะเช้าแลง ตอนนี้ก็พดผักพดหญ้าแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเกลือเป็ดเกลือไก่เกลือปูเกลือปลาแล้วล่ะ
หนักหนัก
อืมซื้อ
แล้วก็สิมา นี่เนาะพี่น้องเนาะคือพี่เนาะก็น่าว่าไปกินอยู่ละ ให้ยาลูกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็นั่นเด้อพี่น้องเด้อ อาบน้ำแล้วแล้ว
กินยา
ก็น่ากินยาให้ลูกกินยา
น้ำบุญบ่
บ่บ่อุ่นก็ได้ลูกน้ำ
มา
น้ำเปล่า ตัวพี่น้ำอุ่นนะ
คือบ่ต้มใหม่แม่บอกให้ต้ม
ล้างอาหารเลยพี่น้องเด้อ อย่างละบวงอ่ะ กิน ค่อยๆ
ค่อย
นี่ก็ยางละบวงนะพี่น้องเด้อ
ๆเบิดแล้ว
เอาตัวนี้อีกบวงหนึ่ง
อืม อ่ะมันต้องใช้อันนี้ ของมันอยู่แล้ว
โอ้ตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้ของมันแมนจะบอก
อือฮึ
จะคู่
เอามันมาจากกล่อง
ของนั้นบอกโอเค
อืม
อืม ยาเด็กน้อย โอเคกินน้ำบัด พักผ่อนลงบัดนี้ พอดินโทรศัพท์ไปนอนพักผ่อนแม่ อันนี้ของมันใช่แต่
มันมาแต่ถุง
สามพันเลยเป็นยังไง ตัวนี้ที่มองหายวะ แม่นบลุง ตัวนี้ตัวเก่าที่ดิ
เอา
เออตัวเก่าไว้ของ
ตัวเก่า
ของมาคำตัวนี้ เอาตัวนี้ตัวนี้ เอา ตัวนี้ตัวนี้เอามอ
ง่ายเอากินผี
ตัวนี้ก็ได้กันพี่น้อง จับค่อยๆ กินน้ำลงไปอีกบานหนึ่งโอเค มันเป็นยาเด็กเด็กพี่น้องเลยก็ได้มาแล้วสามกล่อง เดี๋ยวจะไปใส่ตู้ไว้เลย
อืม อืม
เข้าตู้เย็นไว้พี่น้องให้ยานี่สด นอนพักผ่อนนะพี่น้องเด้อจึงนอนหาผ้าให้เพิ่นห่ม หลังจากกินยาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนทางนี่กับพี่ยาเด้อพี่น้องคืนกับบรินอน เพียนอนเอาคลิปนี้ก็ลาพี่แล้วน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่อง กาหน้าตาอ้นนี่เด้อพี่น้องเด้อ รับเลยแม่กับพี่น้องเอ้ย